สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้จะพาน้องพลายเลิศลักษณ์มาฝึกวาดรูปนะคะ รอติดตามชมกันเลยค่ะ
ไป ครับ
นี่นะคะ นี้ ก็จะมา วาดรูปอะไรคะพี่อ้น
ไม่รู้ครับ
แอะ คนวาดก็บ่หูอีกวันนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปเลยลาก่อน ไป ไปไป
นี่นะคะขวัญอุ่น
ไปเว้ย
ก็จะวาดรูปแล้วนะคะ
อืม อืม ไปติดขีดอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะหลับตารอแล้วค่ะ
ง่วงแล้วครับ มา มายิบ
เดี๋ยวค่ะ
ยิบยิบมา
เดี๋ยวค่ะ
ยิบมาวน วน
ฝึกวันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ
ลากลงลากลง
ไปแล้ว
ลากลง นี่ลากลงลากลงเออลากลงเออลากลง
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ลากลงเออลากลง
ทำไมมันไม่ติดกันพี่อ้น
ลากลงเออลากลง ลากลง ลากเออเอานิ่งเออ เอามือ
ดูค่ะ
มานี่มามามาเบนมา
ไป ไปไปนู่นไปไปหาพี่อ้น ไปหาพี่อ้น
มาลงมามามา เยอะไหม
นี่นะคะ
เยอะไหม ลากลง
เออเออมันบอกเก้าวันนั้น
เออลากลงเออ เออลากลงเออเออลากลงเออ
เออ ถ้าจะเอียงเฮ็ดยัง
เยอะไหมโอ้ย เอาครั้งแรกครับนี่ ลากลง ลากลงเออลากลงเออเนี่ยปะเออนี่แหละเออจำเออ ละละ อ๋อ
รู้ดีนะคะ
กล้วย
รู้ดีนะคะเวลาไปกิน
ไป ไปไป
เอาคนอ้นเอา
อ่ะบน บน บนนี่ดิ ไปดิ อ่ะ เอ๊ะ เออหลักลง หลักลง หลักลง
จะเป็นต้นไม้ให้บ่
หลักลง เออหลักลง อ่ะเอาเออนี่นะเออจำเออ เออ
ได้เลี้ยวสองกัน
บน บน หยิบ
เอา
หยิบดีดิ หยิบดีดิ หยิบดีดิเออหยิบ อืมหลักลงมา หลักลง เออหลักลง เออหลักลงมาเออหลักลงมา เออ เออหลักลงมาเออเออเอานิ่งเออนั่นแหละเออจำเออ
โอ้จะเป็นแล้วใช่ไหม
ได้สามก้านแล้วครับ
<laughs> นี่นะคะ เพิ่งฝึกครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
เดินตรงๆแล้วครับ เอาไม่เปล่า
ต่อไป
จะเป็น
จะเป็น
บน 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 บนดิ ตี ตีตีเออตีตีเออตีเออ เออตีเออเออเออนี่เราตีเออเออเออ
เดี๋ยวรักหานอนแล้วนะคะ
ตีไปตีไป ตีไปเออตีไป ตีไปเออตีไป ตีไปตีตีเออตีไปเออนี่นะเออ ตีไปเออ เออนี่นะตีเออ เออ เออนี่นะตีเออ
เออสวยสวย
เออนี่นะตีเออเออ
สวยสวย
ตามเออ นี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย เออแล้วไป ตีไปเออ
เอาเฮ็ดเอาเอ้ย
ตีไปตีไป ตีไปเออเนี่ยตีไปเออ ตีไปเออตีไปตีไป ตีไปเออ ตีไปเว้ย ตีไป ตีไป นี่นี่ไป ตีไปเออตีไป
พี่
เออตีไปเออ
พี่ว่ามันจะไปไหนอยู่วะ
ตีไป นี่ไปนี่ตีไป
เออ
ตีไปเออตีไปตีไป ตีไป
เอ๊ะ
ตีไป
ว่าได้เฮ็ดหยังอยู่
เอา
จะเป็นแล้วจะเป็นแล้วเอาอีกหน่อย
บน บน ลง
เอาคนเชียร์กับเชียร์เอาพี่โอนเอา
นี่ไป นี่ไปนู่นนี่ไป นี่ไปนี่ไป ตีตีไปตี ตีไป เออนั่นแหละตีไป เออเออนั่นแหละเออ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 ตีไปเออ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 นี่แหละเออเออ เออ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 นี่แหละเออ ตีไปเออเออ เนี่ยตีไปเออเออ เออจับพูดกันเนี่ย จับดีๆลูก ตีไป
ซ้อมวันแรกเนาะพี่ เขาก็สิว่าอีก
ตีไปเออ เออตีไป
กลัวมันบ่ได้ถ่ายกลัวมันดีขึ้น
ตีไป
สู้ๆจ้าจ้า
ตีไปเออตีไปเออ เออ
อยากอยากนอนเลยเนี่ย
ตีไป
หานอนหมดมาแมทนี่
ตีไปเออเออ
เดี๋ยวรักหานอนแล้วค่ะ
เออเนี่ยเออ
เรักหานอนยัง
เออ
หานอนแล้ว
ตีไปเออ เออเนี่ยละเออเออ
ป่วยวงไม่รู้ว่าตัววงหุ้งป่วยวงเด็ด
เออเออ ตีไปหนู ตีไปเออ เออเออจำ
ให้กินหน่อยครับ
ไป
ดูค่ะ
ตีไป
ไปอันที่สามแล้ว
ตีไปเออเออนั่นแหละเออตีไปเออ เออนั่นแหละเออเออตีไปเออ เออ เออตีเออเออ อย่าย่องยังเออ โอ้นี่นี่อุ้ย ตีไป ตีไปเออ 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 มาเออ
ดูค่ะ
จับดีๆจับดีๆบ่จับผู้กันเลย
อืม
<laughs>
ผูกันให้มันน้อยกว่านี้ผูกันมันยาว ตีไปเออตีไปเออเออนี่นะเออ เออเออนี่นะเออ เออเนี่ยตีเออเออจำเออ เออนี่นะเออเออ โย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 
สวยอยู่ว้า สวยอยู่เธอ
ผู้กันติดดิน
โอ้เราล่างเฮ็ดงามแท้
เก่งกว่าเจ้าของอีกอยู่
แม่เหรอ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะของน้องเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้เพิ่งฝึกเป็นวันแรกเลยนะคะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ครับเลย
ค่ะ
ครับก่อนยังครับยัง ครับดีดี ครับ ครับผมเร็ว
ครับ
ครับ ครับเร็ว ยัง อ่ะ
เอารถพี่อัพมาเข็นเอาเองเลย
สวยอยู่
อย่างแรกครับวันนี้ฝึกวันแรก
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพายและรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพายและรักนะคะ
ครับเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ครับเร็วครับเร็ว ยัง ยัง
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ยัง ยัง